สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.4 ที่น่ารักทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ ในวิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม สาระที่ 1 ศาสนา ศีลธรรม จริยธรรม หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ความสำคัญของพระพุทธศาสนา และพุทธประวัติ จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถอธิบายประวัติของพระพุทธเจ้า ตั้งแต่ทรงโปรดชลินสามพี่น้อง โปรดพระเจ้าพิมพิสาร การแต่งตั้งอัครสาวก และทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ได้ ข้อที่ 2 นักเรียนสามารถนำข้อคิดจากการศึกษาพุทธประวัติ มาปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ต่อตนเองได้ ข้อที่ 3 นักเรียนเห็นคุณค่าและความสำคัญของการศึกษาพุทธประวัติ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือพระพุทธศาสนาเล่มสีเขียวไปที่หน้า 12 ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเนื้อหาต่อจากครั้งที่แล้วกันเลยค่ะ 2.3 การประกาศธรรม 1. โปรดชลินสามพี่น้อง พระพุทธเจ้าทรงดำริที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนา และเห็นว่าการเผยแผ่จะให้ได้รวดเร็วนั้น ต้องเผยแผ่กับเจ้าลัทธิที่มีผู้นับถือจำนวนมากอยู่แล้ว พระองค์เห็นว่าชลินสามพี่น้องตระกูลกัสสปะ ที่มีบริวารรวมกัน 1,000 คน น่าจะเหมาะที่จะช่วยในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา พระองค์จึงเดินทางไปพบชลินผู้พี่ คืออุรุเวลกัสสปะ โดยขอเข้าไปอาศัยพักแรม แต่อุรุเวลกัสสปะได้ให้พระพุทธเจ้าเข้าไปพักในโรงบูชาไฟ ซึ่งมีพญานาคอาศัยอยู่ แต่พระองค์ได้ปราบให้พญานาคที่ดุร้ายขดอยู่ในบาตรได้ จนชลินเกิดความเลื่อมใส ลอยเครื่องบูชาไฟ และขออุปสมบทเป็นพระภิกษุ ฝ่ายชลินผู้น้องทั้งสอง เมื่อเห็นเครื่องบริขารของชลินผู้พี่ลอยมาตามกระแสน้ำ จึงพาบริวารเดินไปพบพี่ชาย เมื่อเห็นพี่ชายถือเพศเป็นภิกษุ จึงขออุปสมบทด้วย จากนั้นพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเทศนา ชื่อว่าอาทิตตปริยายสูตร แก่พระภิกษุเหล่านั้น พระภิกษุทั้งหมดได้ปฏิบัติธรรมจนบรรลุเป็นพระอรหันต์ในเวลาต่อมา 2. โปรดพระเจ้าพิมพิสาร พระพุทธเจ้าทรงพาอรหันต์จำนวน 1,003 องค์ไปยังกรุงราชคฤห์ เมื่อพระเจ้าพิมพิสารทรงทราบข่าว จึงได้เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยข้าราชบริพารไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ทรงโปรดให้พระอุรุเวลกัสสปะ ชี้แจงถึงเหตุที่เปลี่ยนมานับถือพระพุทธศาสนาให้แก่ชาวเมืองราชคฤห์ได้ทราบจากนั้น พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาโปรดพระเจ้าพิมพิสาร ข้าราชบริพารและชาวเมืองจนเกิดความเลื่อมใสและศรัทธาในพระพุทธศาสนา โดยพระเจ้าพิมพิสารได้ประกาศตนเป็นพุทธมามกะ และถวายพระราชอุทยานเวฬุวันให้เป็นที่ประทับของพระพุทธเจ้า 3. การแต่งตั้งพระอัครสาวก พระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ อัครสาวกของพระพุทธเจ้า ผู้เป็นพุทธสาวก และเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา ในช่วงที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่กรุงราชคฤห์ มีสำนักของอาจารย์สัญชัยเวลัฏฐบุตร ตั้งอยู่บริเวณใกล้เคียงกับกรุงราชคฤห์ มีลูกศิษย์ประมาณ 500 คน อุปติสสะและโกลิตะได้เป็นศิษย์อยู่ในสำนัก ท่านทั้งสองเป็นผู้มีสติปัญญาดี เมื่อศึกษาจนจบความรู้ของอาจารย์สัญชัยแล้ว ทั้งสองก็ยังไม่พบหลักธรรมที่จะทำให้พ้นทุกข์ จึงได้แยกกันไปเพื่อออกแสวงหาผู้ที่สามารถแสดงสัจธรรมที่จะนำไปปฏิบัติให้พ้นทุกข์ได้ โดยสัญญากันว่าถ้าผู้ใดพบเห็นธรรมก่อนก็จะมาบอกแก่กัน เช้าวันหนึ่ง อุปติสสะกำลังเดินไปตามถนนในกรุงราชคฤห์ ก็ได้พบกับพระอัสสชิกำลังเดินบิณฑบาต อุปติสสะได้เกิดความเลื่อมใส จึงเดินเข้าไปสนทนาถึงผู้เป็นเจ้าลัทธิ และขอให้พระอัสสชิแสดงธรรมให้ฟัง พระอัสสชิได้แสดงธรรมโดยย่อมีใจความว่า ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระศาสดาทรงแสดงเหตุแห่งธรรมนั้น และความดับแห่งธรรมนั้น พระศาสดาทรงสั่งสอนอย่างนี้ อุปติสสะได้ฟังจึงเกิดดวงตาเห็นธรรม จึงกลับไปบอกโกลิตะ เมื่อโกลิตะได้ฟังธรรม ก็ได้ดวงตาเห็นธรรม ทั้งสองจึงชวนกันไปเฝ้าพระพุทธเจ้า และขออุปสมบทเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนา และได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ อุปติสสะ หรือพระสารีบุตร ได้รับการแต่งตั้งเป็นเอตทัคคะ คือเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุอื่นในทางปัญญา และเป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้า โกลิตะหรือพระโมคคัลลานะ ได้รับการแต่งตั้งเป็นเอตทัคคะ คือเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุอื่นในทางที่มีฤทธิ์มาก และเป็นอัครสาวกเบื้องซ้าย 4. ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ หลังจากที่พระพุทธเจ้าประกาศธรรม และเผยแผ่พระพุทธศาสนา จนมีพุทธศาสนิกชนนับถือเป็นจำนวนมาก พระองค์ได้ประกาศหลักธรรมคำสอน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา คือโอวาทปาติโมกข์ ในวันเพ็ญขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 หรือวันมาฆบูชา ใจความสำคัญของโอวาทปาติโมกข์คือ ข้อที่ 1 ละเว้นความชั่ว คือ งดเว้นจากการประพฤติชั่ว ทั้งกาย วาจา ใจ ข้อที่ 2 ทำความดี คือ ประพฤติดี ทั้งกาย วาจา ใจ ข้อที่ 3 ทำจิตใจให้ผ่องใสบริสุทธิ์ คือ การบริหารจิตและเจริญปัญญา ปฏิบัติตามหลักทาน ศีล และภาวนา สรุปนะคะ หลังจากนั้น ทรงแสดงธรรมโปรดชลินสามพี่น้อง และพระเจ้าพิมพิสาร จนมีสาวกเพิ่มมากขึ้น ทรงแต่งตั้งให้พระสารีบุตร และพระโมคคัลลานะ เป็นอัครสาวก พระพุทธเจ้าทรงประกาศหลักธรรมที่เป็นหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนา คือโอวาทปาติโมกข์ หลังจากที่นักเรียนดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะคะ ให้นักเรียน ทำแบบฝึกหัดสังคมเล่มสีม่วงนะคะ ในหน้าที่ 17 ข้อที่ 1 คำสั่งนะคะ ให้นักเรียนสังเกตภาพแล้วเขียนเครื่องหมายถูก ลงในวงกลม หน้าข้อที่สัมพันธ์ กับเหตุการณ์ในภาพ และหน้าที่ 19 ข้อที่ 4 คำสั่ง ให้นักเรียนเลือกศึกษาและสรุปพุทธประวัติตอนที่ กำหนดมาให้นะคะ จะมีทั้งหมด 6 ตอนนะคะ ให้นักเรียนเลือกมา 1 ตอนทำลงในแบบฝึกหัด ให้นักเรียนนะคะ เขียนชื่อ นามสกุล ชั้นและเลขที่บนหน้า แบบฝึกหัดที่ทำทั้งสองหน้าด้วยดินสอนะคะ ให้ชัดเจน ครูขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันครั้งหน้าในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ